ได้ดูการถ่ายทอดสดกันหรือเปล่าคะเพื่อนๆ วอลเลย์บอลหญิงในรายการ Asian Youth Games ระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติฮ่องกง ใครไม่ได้ดูมาดูกับเจเล็กตรงนี้เวลานี้ค่ะ เป็นการดูย้อนหลังนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับช่อง Lex VolleyBoss ช่องของเจเล็กคนไม่ค่อยสวยแหมเมื่อคืนทำเอาเราว้าวุ่นเลยนะคะห้าทุ่มแล้วทำไมยังไม่ถ่ายก่อนหน้านี้ถ่ายได้ทุกคู่ทำไมคู่ไทยกับฮ่องกงจะไม่ถ่ายโอ้ยไทยฟอร์มแชมป์นะจ๊ะจะมาไม่ถ่ายได้ยังไงและพอมีสัญญาณมาค่ะโอ้ปาไปกลางเซตแรกแล้วทีมชาติไทยของเราเป็นที่หนึ่งของสาย F ส่วนฮ่องกงเป็นที่สามของสาย F แรกเริ่มเดิมทีทีมชาติไทยของเราอยู่ในกลุ่ม D ร่วมสายกับฟิลิปปินส์เกาหลีใต้และเป็นเกาหลีใต้ค่ะที่ไม่ผ่านเข้ามาเล่นในรอบแปดทีมนะคะแต่ว่าเกาหลีใต้ก็ถือว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากๆค่ะเพียงแต่ว่ามาอยู่ในกลุ่มที่ทีมอื่นๆก็เก่งเหมือนกันค่ะโดยเฉพาะฟิลิปปินส์เมื่อคืนฟิลิปปินส์ก็สามารถเอาชนะทีมชาติจีนไปได้ สามต่อศูนย์ เซตเลยค่ะคือรายการนี้มันก็ถือว่าเป็นเอเชียนเกมระดับเยาวชนทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละประเทศแล้วค่ะว่าจะส่งนักกีฬาเยาวชนของตัวเองในช่วงอายุไหนมาคือแต่ละคนก็มีบริบทในประเทศตัวเองที่จะทำทีมชาติหรือว่าอะไรต่อมีอะไรมันแตกต่างกันล่ะค่ะเพราะฉะนั้นงดดราม่าเรื่องอายุและอีกดราม่าหนึ่งก็คือเรื่องของน้องใบเตยณัฐชยาทาแฮว่าทำไมไม่ได้ลงสนามสักทีแล้วก็เข้ามาว่าโค้ชกันนะคะคืออันนั้นมันอาจจะเป็นความต้องการของเราที่เราอยากเห็นแต่ก็อย่าให้ความต้องการของเราไปทำร้ายคนอื่นโดยที่เราไม่รู้เหตุผลที่แท้จริงค่ะเมื่อคืนค่ะสัญญาณการถ่ายทอดสดมาตอนแต้มที่ สิบเอ็ด สิบสาม ทีมชาติไทยนำอยู่สองแต้มลงสนามมาด้วยเสื้อสีขาวแหมเสื้อสีขาวนี่เจ๊เล็กชอบมากเลยค่ะรู้สึกว่ามันสวยนะคะและมีลายด้านข้างอย่างนั้นน่ะแล้วคอปกเสื้อก็ดีเอ๊ะเขามีขายไหมเนี่ยการลงสนามด้วยเสื้อสีขาวก็ถือว่าเราต่อให้ฮ่องกงนิดนึงละค่ะเอ๊ะเจเล็กเริ่มเลอะเทอะอีกแล้วค่ะอ้าวน้องซันวาขึ้นไปตีค่ะ line up ก็ยังคงเป็นเหมือนเชกเช่นเดิมนะคะน้องผักกาดมือเซตค่ะบีหลังเป็นน้องไอซ์แล้วนี่น้องผักกาดเสิร์ฟลงไปค่ะเสิร์ฟ ace เลยนะคะโอ้โหเสิร์ฟดีมากเอ้านี่ภาพช้าหรือว่าอีกครั้งหนึ่งอ๋อแต้มอีกครั้งหนึ่งนะคะตอนนี้ทีมชาติไทยไปสิบหกแล้วค่ะและฮ่องกงสวนกลับไล่มาเป็น สิบสอง สิบหก ค่ะ อ่ะน้องผักกาด under ให้น้องไอซ์ค่ะ ตีลงไปสวยมากค่ะ ตีฉีกขึ้นตีสวย สมบูรณ์แบบ perfect ค่ะ นั้น สิบเจ็ด สิบสอง แล้วค่ะ อ่าฮ่องกงบุกมาบ้างค่ะ และเรารับไปได้ ทีนี้ต้องฟรีบอลให้เขาค่ะ ดูซิฮ่องกงบุกยังไง จ่ายโค้งหลังแต้มนี้ นั่น ตีสวยเหมือนกันนะคะฮ่องกง สิบสาม สิบแปด เอ้าผักกาดเซตให้สสิค่ะ สสิวิมลจงจิต และน้องสสิก็ลงไปเสิร์ฟค่ะ สิบเก้า สิบสาม อ้าว เธอต่อบอลไม่ดีแล้ว และแต่ว่าเราก็แหมเบาไปนิดนึงค่ะ เอาสสิแหมพุ่งมาเก็บบอลสวยมาก เจเล็กนี่เป็นแฟนคลับน้องสสิค่ะ อวยอาจจะมากไปนิดนึงนะคะ เกินเบอร์ไปนิดนึง <laughs> น้องไอซ์ค่ะ ทุบสวยมาก เอ้ยยะ ชุดนี้นี่หน้าตาดีกันทุกคนนะคะ แล้วก็อือหือฝีมือนี่ถือว่าเป็นความหวังได้เลยละค่ะ เอาสสิเสิร์ฟไป เอาบอลแรกไม่ค่อยดีนักค่ะ สามเมตรมา อ้าวสสิสสิทำไมทำพนันล่ะโล เดี๋ยวจะมีจังหวะหวำของน้องสสิยิ่งกว่านี้อีกค่ะ แหมไม้เรียวในมือกระดิกเลย สิบห้า ยี่สิบ แล้วนั้นเขาไล่มาจะทันแล้วนั้น เอ้า นานน้องเปียโนบอกว่าไม่ให้ทันหรอกจ้ะป้า ยี่สิบเอ็ด สิบห้า แล้ว เอานั้นดูน้องเปียโนทำแต้มได้สวยค่ะ อ่า อืม เกาหลีบอลเร็วมายังไม่เร็วนะคะ ปรับปรุงนะ แคบหมูหยอดไปค่ะ สบายสบาย สุภาวดีพันวิไล อ้าว น้องนิดมาแล้วค่ะ น้องนิดมากับนิดแล้วก็มากับปายค่ะ นุ่นไม่ได้มานะคะ มีแต่นิดกับปาย โบก็ไม่ได้มาค่ะ อ้าว นานแคบหมูตียืดยังอยู่ค่ะ เอาทีนี้ฟรีบอลของเราแต้มนี้จะให้ใครน้องนิด ให้น้องเปียโนค่ะ ไหลหลังสวยๆ ขึ้น ยี่สิบสาม แต้มแล้วค่ะ <laughs> มีจังหวะให้เห็นหน้าน้องปายอ่ะ น่ารักอ่ะ อ่า เราก็คิดว่าจะจ่ายน้องปายนะคะ กลายมาเป็นหลอกแหมหลอกเราด้วย อืม น้องนิดเซตให้ นั่น น้องปายนะคะเมื่อกี้ อ่า อีกครั้งหนึ่งค่ะ น้องนิดเซต น้องปายขึ้นไปตี โหนตีไปนิดนึงค่ะ อ้าว และติดบล็อกของไทยค่ะ ฮ่องกงบุกมาบางทีเจ๊เล็กก็พลั้งเผลอพูดผิดนะคะ น้องเออะเสิร์ฟ สรุตยาเอะอะค่ะ ผู้เล่นของไทยคนหนึ่งเสิร์ฟออกค่ะเมื่อกี้ ตอนนี้แต้มอยู่ที่ สิบเจ็ด ยี่สิบสี่ เอาเป็นซันวาค่ะ ตัดสินให้ว่าจบเถอะเซตแรก ยี่สิบห้า สิบเจ็ด ค่ะ ก็เป็นไทยเอาชนะไปก่อนค่ะในเซตแรก มาดูเซตที่สองกัน ไทยได้ไปแล้วหนึ่งเซต อ้าว ฮ่องกงเสิร์ฟเอส อืม ขึ้นนำไทยไปก่อนค่ะ หนึ่งศูนย์ เสิร์ฟอีกครั้งหนึ่ง อ้าว น้องผักกาดเซตให้น้องไอซ์ยังติดบล็อกอยู่ค่ะ อาจารย์คล้องหลังให้ซันวาเคาะไป เกาหลีใต้ก็ยังเก็บได้ค่ะ และเอา น้องไอซ์ค่ะ ก็ตีเคาะไปนะคะ ฮ่องกงบุกมาแล้วกัน น้องแคบหมู แหม่พลาดไปนิดนึงค่ะ อาจจะยืนง่วงๆอยู่ก็ได้นะคะ เพราะว่าแข่งกันในช่วงเวลาไหนไม่รู้แหละ แต่ว่าตรงกับเวลาบ้านเราห้าทุ่มไง อืม เอารับบอลแรกไม่ดี เกาหลีทุบมา ทีนี้น้องซันวารับได้ แคบหมูสวนค่ะ เป็นแต้มจ้า ขึ้นนำแล้วค่ะ สองหนึ่ง น้องซันวาเสิร์ฟ ฮ่องกง เอาละ เซตมาแล้ว ขึ้นทุบแล้ว นั่น น้องแตงโมงัดขึ้นมาเล่นสวยมาก น้องแตงโมนี่เล่นดีจังอ่ะ อืม ฮ่องกงอีกครั้งจะพูดว่าเกาหลีเรื่อยเลย เจ๊เล็กว่าเดี๋ยวต้องมีหลุดพูดผิดไปบ้างแล้วหรือเปล่าไม่รู้นะ ว่าเล่นกับเกาหลีไม่ใช่เกาหลีนะ ฮ่องกง ฮ่องกง โอ้ย ตีกดสวยมากค่ะน้องไอซ์ ณัฐวรรณผาไทยสงฆ์เจ๊เล็กจำชื่อได้หมดทุกคนแหละ แต่บางทีมันแบบว่ามันมีเสียงในหัว ชอบมาเป่าหูอยู่เรื่อยเลยอ่ะ ทำให้พูดผิดน่ะ ไม่เคยโทษตัวเองค่ะ <laughs> อ่ะ โอ้ ฮ่องกงบุกมายังไม่ผ่านบล็อกค่ะ บุกไหม อย่าไปหยอง อย่าไปท้อ โอ้ น้องผักกาดพุ่งขุดสวยค่ะ เด็กชุดนี้นี่มีวิธีการพุ่งนี่ เหมือนลิเบโร่กันหลายคนแล้วนะคะ เจ๊เล็กสังเกตดูนะ เอาน้องไอซ์เสิร์ฟหยอดมา โอ้โห เสิร์ฟดี ทุบกลับมา นั่น น้องแคบหมูงัดขึ้นมา เอา สามเมตร ยังอยู่และล้นมา น้องเปียโนกดลงไปค่ะ อ่า แล้วทำไมแต้มเป็นพันนี้ล่ะนี่ เราได้แต้มแล้วทำไมสีเท่ากันไม่รู้ อ่ะ สามต่อห้าแล้ว แหม ต้องให้โมโหซะก่อน อ่า เป็นโอกาสของไทยอีกครั้งหนึ่ง แคบหมูขึ้นไปหวดค่ะ ไม่ต้องรอดูผลลัพธ์ค่ะ เพราะว่าแน่ใจว่าได้แน่นอน หกต่อสามค่ะ น้องเปียโนเสิร์ฟ เอาเสิร์ฟไปแล้วค่ะ เอาบอลแรกไม่ดี เอาทีนี้ไทยได้บุกกลับค่ะ สบายสบายไหม น้องแคบหมู โอ้โห เขายังงัดขึ้นค่ะ ลิเบโร่ของฮ่องกง เอา แล้วการแตงโมพุ่งรับได้ค่ะจ่ายไหมแคบหมูอีกครั้งรอบนี้ไม่ได้แล้วเมื่อกี้ขัดขืนค่ะต้องสำเร็จโทษน้องไอซ์เสิร์ฟต่อเอาเมื่อกี้บอกว่าน้องเปียโนอ่า ภาพไม่ค่อยชัดค่ะหน้าจอตอนภาคมันเล็กนิดนึงอ่ะมันคล้ายๆกันนะอ้าวน้องเปียโนอยู่ตรงนี้อ่ะนั่นน้องเปียโนนี่อืมได้แต้มแล้วได้แต้มแล้วค่ะแปดต่อสาม <laughs> อภัยให้เจเล็กนะน้องเปียโนนะน้องไอซ์เสิร์ฟต่อค่ะแปดสามแล้วฮ่องกงบุกมาหยอดเลยไม่ผ่านมือน้องเปียโนค่ะ <laughs> วันนี้เฉิดฉายมากค่ะเปียโนน้องไอซ์ก็เฉิดฉายเช่นกันค่ะเก้าต่อสามเอาเสิร์ฟไป โอ้เสิร์ฟดีอ่ะเอาเคาะมา น้องผักกาดเซตไหลหลังให้เปียโนจบไหมแล้วจบสิคะ <laughs> สิบต่อสามแล้วค่ะ เอ๊ฮ่องกง อย่าเล่นให้เราง่วงสิเราดูตอนนั้นเราเริ่มง่วงแล้วนะตั้งแต่ ตอนนั้นมันก็ห้าทุ่มครึ่งแล้วนะเอาแต้มนี้ทำสวยมากค่ะโอ้โห บางคนบอกว่าให้เจเล็กพากเป็นภาษาใต้มั่งแต่คือเจเล็กก็ไม่ใช่คนแหลงใต้ชัดนั้น แหลงกลางชัดกว่าก็เลยไม่ค่อยได้แหลงใต้อะ <laughs> อ้าว แม่ ในสนามก็ไม่น่ามีอะไรต้องเป็นห่วงค่ะ นั่นน้องผักกาดค่ะอย่าให้พลาดโอกาสที่จะทำแต้ม สิบสองต่อสี่โอ้ โอ้สิบสอง สิบสองแล้วนุ่นยังได้สี่อยู่เลย สิบสามค่ะ แหม่น้องแคบหมูเสิร์ฟเราอย่าประมาทคู่ต่อสู้ไม่ได้ค่ะคิงได้เล็กๆน้อยๆแต่ต้องให้เกียรติเขานะคะ ก็ถือว่าเล่นดีแต่ทีมไทยเขาก็เล่นดีกว่าแล้วค่ะประสบการณ์เราเยอะกว่า อ่า อ้าวนี่ค่ะคนนี้ของฮ่องกงก็มาดีนะคะ ไล่มาเป็นห้าสิบสามค่ะ และเป็นเสิร์ฟเอสนั่นสิเห็นไหมล่ะ แหม อุตส่าห์ชะล่าใจแล้วก็เสิร์ฟมาดีอีกครั้งหนึ่งน้องผักกาดเซต นั่นน้องซันวาตีลงไปค่ะน้องซันวานี่หักข้อมือตีดีค่ะ อ่าเป็นโนโตจริงค่ะลงไปเสิร์ฟนะเมื่อกี้เรียกพูดผิดมองผิดค่ะ อ่ะ สิบห้าต่อหกค่ะน้องเปียโนเสิร์ฟต่อเอาฮ่องกงบุกนั่น และแคบหมูรับได้ค่ะผักกาดให้กับซันวาอีกครั้งหนึ่ง สิบหกแล้วค่ะ เอาน้องเปียโนเสิร์ฟต่อ เสิร์ฟดี เอาเคาะไปเหรออุ้ยงัดขึ้นมาค่ะโอ้โหยังไม่ตายนะคะแหมเมื่อกี้เขาเคาะหยอดมาน่ะเกือบเสร็จไปแล้วน้องผักกาดอันเดอร์น้องซันว่า อ้าวอ้าวแก้ปัญหาได้ดีค่ะแหมตอนแรกเราก็คิดว่าจะมีปัญหาซะแล้วคิดว่ามันจะติดเน็ตน่ะ อ่า เสิร์ฟต่อไปสิบเจ็ดต่อหกแล้วค่ะคนเสิร์ฟยังเป็นน้องเปียโนอยู่นะคะ ฮ่องกงเธอสู้ๆหน่อยเร็ว อ้าวเล่นต่อไม่ได้ค่ะฟรีบอลให้เรามานี่แหละบอลแรกไม่ได้ต่อบอลไม่ดีมันจะเป็นอย่างนี้ ไหลหลังของน้องสัสิเมื่อกี้ยังไม่ได้อ๋อไม่ใช่น้องสัสิเหรอใช่ไหมอ่ะ อ่ะ ใช่แล้วแหม่จะเป็นใครไปได้ล่ะอืม <laughs> พลาดท่าไปค่ะแต้มนี้อืมเก้าสิบเจ็ดแล้วคนสวยเสิร์ฟค่ะเบอร์สามสิบเอ็ดนี่ก็หน้าตาน่ารักมาก น้องสันวาที่ทะลุบล็อกลงไปค่ะเกมบล็อกของฮ่องกงนี่ยังทำอะไรเราไม่ได้นะคะ อ้าว บอลแรกไม่ดีอีกแล้วค่ะ อ้าวและทีนี้เคาะมาก็กลายเป็นออกแล้วค่ะฮ่องกงเริ่มผิดพลาดเยอะแล้วเอาไทยเราเสิร์ฟต่อสิบเก้าต่อเก้า โอ้หวดมาน้องแคปหมูรับได้และแหมมีการฟาวเกิดขึ้นค่ะ สิบ สิบเก้าค่ะฮ่องกงเสิร์ฟมา บอลแรกมาแล้วโหนตีไปนิดนึงค่ะน้องไอซ์ทีนี้ฮ่องกงบุกบ้างแต่ว่าไม่ผ่านมือค่ะไม่ผ่านมือบล็อกของเรานะคะยี่สิบต่อสิบ อืม เอาฮ่องกงบุกมาจากสามเมตรตีลงไปสวยค่ะ จังหวะนี้ทำได้ดีเลยสิบสอง ยี่สิบเอ็ด อ่า อ้าวอ้าวอ้าวเธอจะเกี่ยงกันแล้ว under free ball ให้ฮ่องกงค่ะเป็นโอกาสแล้วทำได้ไหมและก็ไม่ผ่านบล็อกค่ะตอนนี้น้องสศิวิมลจงจิตค่ะบอลเร็วของเราอีกคนลงสนามมานะคะนี่มีบอลสูตรให้เห็นอ้าวเป็นผลสำเร็จค่ะน้องแคปหมูตีลงไป ยี่สิบสองแล้วค่ะยี่สิบสอง สิบสาม เอา อ่าแต้มนี้เกาหลีตีเอาเกาหลีอีกแล้วเห็นไหมไม่รู้ไปหลายเกาหลีแล้วเนี่ยฮ่องกงฮ่องกง แม่ อ่ะไทยเราบุกไปและกรรมการบอกว่าออกค่ะเป็นแต้มของฮ่องกงค่ะสิบห้า ยี่สิบสองแล้วเธออย่าให้เขาไล่มานะและน้องศศิวิมลจงจิตค่ะขอหยอดลงไปค่ะแม่จะพูดว่าศศิธร ศศิทั้งสองคนนะคะคนนี้ศศิวิมลค่ะเบอร์สิบนั่นศศิธรเอามาแล้วค่ะน้องเอะอะเสิร์ฟเสิร์ฟดีอีกแล้วแล้วกลายเป็นเสิร์ฟ ace ยี่สิบสี่ขึ้น set point ค่ะเอาน้องเอะอะเสิร์ฟอีก แต้มนี้ไม่เอสค่ะ บุกกลับมาได้ไหม แล้วก็มีการฟาวค่ะ หรือว่ามันติดเสาอากาศไม่รู้แหละ ก็จบเซตที่สองไปนะคะ ไทยก็ขึ้นนำไปก่อนแล้ว สองเซตค่ะ เก็บอีกเซตหนึ่งก็จะชนะแมตช์นี้ อ้าว ฮ่องกงบุกมา เอา ต่อบอลสิจ๊ะ ต่อบอลสิจ๊ะ <laughs> อย่ายืนเกี่ยงกันจ้ะ ฮ่องกงบุกมา แล้วก็ออกไปค่ะ น้องศศิบอกว่าไม่โดนมือของฉันนะจ๊ะ อ่า น้องศศิบล็อกได้ค่ะ ใครบล็อกได้นี่ต้องชูมือ ชูแขนขึ้นมานะ เดี๋ยวกองเชียร์ไม่รู้นะจ๊ะ อ่า สองศูนย์แล้วค่ะ เอาฮ่องกงเซตโนอีกครั้งหนึ่งค่ะ ศศิชูแขนอีกแล้วค่ะ ฉันบล็อกได้ สามศูนย์ อ้าว อ้าว เสิร์ฟเสียไปค่ะ ไทยเรา ฮ่องกง หนึ่งสาม น้องนิดค่ะ ลงมาเซต แต่ว่าน้องนิดไม่ได้มากับน้องปาย น้องนิดมาคนเดียว น้องศศิทุบลงไป ไอ้ยาสวยอย่างแรงน้องเอ้ย อืม อ่า ซันวา สี่หนึ่ง บอลเร็วของเขาไม่เร็วนักค่ะ ทีนี้แคบหมูปัดยอดไป อ้าว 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 เขาไล่ไปเอาบอลมาเล่นต่อได้ ทีนี้น้องนิดจ่ายค่ะ เอ้า เจอบอลสูตรอีกครั้ง แต่ว่า อืม เป็นครั้งแรกค่ะที่ฮ่องกงบล็อกเราได้นะ แหมเราจะโชว์บอลสูตรสักนิดนึงมาดักทางเราได้นะ แหม วิบสลาวอ่ะ น้องศศิเสิร์ฟไปเลยลูกสิบแต้มรันไปเลย ค่าที่บล็อกเราเมื่อกี้ อ้าว เคาะมาเลย อ้าว น้องนิดเซตค่ะ แคปหมูตี กดไป น้องเปียโนมาแล้วค่ะ อ้าว น้องศศิเสิร์ฟค่ะ หกต่อสอง สศิธร เอา และตีออกไปเองแล้วค่ะ ฮ่องกง เจ็ดต่อสอง อ้าว เซตแล้ว สามเมตร อ้าว ตีหลุดออกไปเองค่ะ ฮ่องกง เสิร์ฟต่อค่ะ แปดสอง ศศิเสิร์ฟยอด เอา เซตฮ่องกง อืม บุกไม่ถนัดค่ะ ทีนี้น้องนิดโชว์บ้าง น่าน ให้น้องไอซ์ น้องไอซ์ก็แก้ปัญหาได้ดีค่ะ เก้าต่อสอง ศศิเสิร์ฟต่อ ศศินี่เวลาเสิร์ฟนี่รันแต้มได้ตลอดแหละ อืม แวะอวยสักดอก เด็กเราอะ <laughs> เด็กบ้านเราเราอวยช้ำแหละ นาน สามเมตรของเขาศศิรับได้ค่ะ น้องนิดยิงให้กับน้องแคบหมู อ้าว ทีนี้โดนสวนกลับ อืม เป็นแต้มของฮ่องกงค่ะ ไทยเข้าไปรับไม่ทัน อ้าว บอลแรกไม่ดีค่ะ อันเดอร์ให้แคปหมูตีไป เขายังสกัดกั้นได้ เอาบุกใหม่น้องไอซ์ เอาน่านสู้น้องเปียโนเราไม่ได้ค่ะน้องเปียโนเราตัวสูงค่ะ นะดูมีภาพช้าอ่ะเราก็ปัดใส่มือเขาค่ะตีไม่ได้อย่าไปเร่งเร่งฝืนตัวเองค่ะ สิบต่อสามค่ะน้องไอซ์เสิร์ฟ อืม นั่นบุกมาแล้วอืมบุกหนักเหมือนกันนะคะ อ้าวฮ่องกงเสิร์ฟมาแล้วก็เสิร์ฟออกไปเยอะเลยค่ะสองกิโล เอาน้องแคมหมูเสิร์ฟบ้าง อ้าวแล้วจะเล่นบอลสองจะเลียนแบบน้องผักกาดไม่ได้นะจ๊ะไม่ได้ค่ะ อ้าว ฮ่องกงมีโอกาสบุกอีกครั้งเบอร์สิบสามนี่แหละน้องแตงโมรับได้ค่ะและให้น้องซันวาตีไปเขาก็งัดขึ้นเหมือนกันแต่ว่ากรรมการให้แต้มไทยไปแล้วค่ะเอาน้องเออะมาแล้วค่ะ แต้มนี้ไทยนำไปเยอะแล้วนะคะสิบสองต่อสี่ เอามีการล้มไปคนหนึ่งค่ะไทยอ่ะกรรมการไม่เป่าค่ะ <laughs> ไม่ใช่ฟุตบอลนะคะ อ้าวแล้วเกมบุกของฮ่องกงทำดีค่ะห้าต่อสิบสอง ฮ่องกงเสิร์ฟเบอร์สามสิบเอ็ดคนสวยเสิร์ฟมาแล้วเอาบอลแรกไม่ค่อยดีนัก under น้องซันวาตีเขารับได้ค่ะฮ่องกงบุกกลับ บุกกลับมานั่นแหละเบอร์สิบสามนี่แหละค่ะทุบหนักค่ะ เจ็ดสิบสามนั่นไล่มาได้เยอะแล้วอืมไม่ดีอีกแล้วค่ะน้องซันวาบุกไปน้องสสิงัดขึ้นมาเอาซันวาอีกครั้งนึงอ้าวรอบนี้เป็นแต้มค่ะหนีได้แล้วสิบสี่ต่อเจ็ดห่างเจ็ดแต้มพอดีค่ะ นะสสินี่เอาแวะยอสสิสักทีหนึ่งแล้ว รองบล็อกดีค่ะรองบล็อกดีเขาจะย่อตัวคอยรองบล็อกอ่ะคล้ายๆกับพี่แนนน่ะ บอลเร็วของเราทั้งพี่แนนพี่เตยค่ะ จะเป็นคนที่จ้องแบบว่ารองบล็อกนะ โอ้ไทยไปสิบห้าเจ็ดแล้วจะเล็กมัวโม เอ้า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 นั่นติดบล็อกของน้องไอซ์ค่ะ เด็กสูงค่ะเขาเรียกว่าแก๊งเด็กสูงนะคะ คือก็สูงอยู่แบบว่า ร้อยแปดสิบประมาณค่ะ แต่ตอนนี้ในสนามก็มีน้องเอะอะคนนึงนะคะ ที่ว่าไม่ได้สูงแต่ว่าเล่นดีเหลือเกินค่ะ น้องซันวาตีไป ไม่ต้องสนใจความสูงมากนักหรอกค่ะเอาความสามารถของเราเป็นหลักเป็นเกณฑ์ น้องนิดไปเสิร์ฟค่ะสิบเจ็ดต่อเจ็ดแล้ว ฮ่องกงบุกนั่นบอลเร็วเอะอะเก็บไว้ จ่าย ให้กับซันวา เอา แล้วก็ไม่รู้ผันพลือค่ะกรรมการให้แต้มไทยเราก็เอาแหละให้ก็เอาค่ะสิบแปดต่อเจ็ด เขาไม่ได้ให้เฉยๆหรอกค่ะเขาทำอะไรผิดแหละนานสสิค่ะสสิกดทุบลงไปค่ะเออเวลาบอลล้นทุบให้มันหนักๆอะเดี๋ยวเที่ยวแบบว่ากดแบบเบาๆบางทีเขาเพื่อนรับได้ อ้าว น้องนิดเซตเป็นแต้มแล้วค่ะ ไปแล้วไปแล้วไม่รอแล้ว ยี่สิบต่อเจ็ด จะกลับบ้านนอนแล้ว เอานานบอลเร็วของเขาอืม เป็นแต้มค่ะ แปดยี่สิบ เขาก็ดีใจนะคะ เพราะว่าเขาก็รู้แหละว่าเขาเป็นรองเราเยอะนะ อ่า น้องไอตีไปเขายังบุกกลับมาได้ค่ะ แต่ว่าบุกไม่ได้ค่ะ ตีเข้าเน็ตไปซะ อ้าว ไทยเสิร์ฟค่ะ ยี่สิบเอ็ดแปด บอลแรกสวยเซตสวยขึ้นมาตี อ้าว แล้วกันเราก็รับไม่ได้ค่ะ เก้ายี่สิบเอ็ด อ้าว แล้วเสิร์ฟออกไปค่ะ น้องซาซิค่ะ เสิร์ฟไป อ้าว โดนบุกกลับมา ทีนี้ เป็นน้องสสิวิมลค่ะ แหม ใช่ไหมอ่ะ น้องเอะอะกับน้องสสิวิมลค่ะ คล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าอีกคนนึงตัวสูง อีกคนนึงไม่สูงเท่าไหร่ เอา เอา เอะอะขึ้น เคาะค่ะ ฮ่องกงบุกกลับมาและบุกออกไปเองอีกแล้วค่ะ จังหวะนี้ฮ่องกงก็เริ่มรวนมากขึ้นค่ะ นี่ค่ะ น้องใบเตยณัฐชยาทาเฮลงไปแล้ว แล้วก็เสิร์ฟดีมากค่ะ อ้าว กลายเป็นแต้มค่ะ น่า แม่ใบเตยค่ะ น้องน่าจะมีอาการบาดเจ็บอะไรสักอย่างแหละจะเรียกว่านะ ไม่งั้นก็คงจะได้รับโอกาสมากกว่านี้ค่ะ อย่าไปดราม่าค่ะ อ้าว ฮ่องกงเสิร์ฟติดเน็ตไปเองค่ะ แหม จบค่ะ ไทยชนะไป ยี่สิบห้าสิบ ในเซตที่ สาม ค่ะ และวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ทีมชาติไทยก็จะพบกับทีมชาติจีนค่ะ ไม่ว่าเราจะแพ้หรือชนะ เราก็จะผ่านเข้ารอบไปเล่นในรอบ สี่ ทีมสุดท้ายอย่างแน่นอนค่ะ คืนนี้แล้วค่ะ ห้าทุ่มนะคะ มาเชียร์เด็กไทยกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคน ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ